เพื่อจะแสดงความพิสดารแห่งวิสุทธิมรรคนั้นจึงมีปัญหากรรมคำว่าปัญหากรรมก็คือการตั้งคำถาม ปรารภศีลดังต่อไปนี้ก่อน ก็บอกว่าถ้าหากว่าจะเข้าใจในเรื่องศีลดีก็ต้องฉลาดตั้งปัญหาในเรื่องศีลก่อน ถ้าฉลาดตั้งปัญหาในเรื่องศีลก็จะทำให้สนใจที่จะศึกษาเรื่องศีลนะแต่ถ้าหากมาถึงปาฐกถาศีลดีอย่างนั้นดีอย่างนี้จำไม่ได้สักข้อเลยแต่ถ้าตั้งคำถามไว้ก่อนนะเอมันมีอะไรให้สะดุดใจครับว่า เพราะฉะนั้นคำถามแรกเลยนะอะไรคือศีลคำถามที่หนึ่งนี่อะไรคือศีล เป็นคำถามถามโดยสรุป สรุปรวมเรื่องเลยว่าศีลเนี่ยคืออะไร ตอบปัญหาข้อที่หนึ่งก่อนปัญหาข้อที่หนึ่งเขาถามว่า กิงสีลัง อะไรคือศีลเหมือนกันเถอะศีลคืออะไร คำพูดต่อไปนี้เป็นวิสัชนาในศีลนั้นถ้ามีปุจฉาก็ต้องวิสัชนาปุจฉาแปลว่าการถามวิสัชนาแปลว่าการตอบ คำว่าอะไรคือศีลตอบว่าได้แก่ธรรมะทั้งหลาย มีเจตนาเป็นต้นของบุคคลผู้งดเว้นอยู่จากทุจริตมีปาณาติบาตเป็นต้น หรือของบุคคลผู้ทำวัดปฏิบัติให้เต็มอยู่ ข้อนี้สมจริงดังที่ท่านพระสารีบุตรเถระกล่าวไว้ในปฏิสัมภิทาว่า อะไรคือศีลตอบว่าเจตนาก็เป็นศีลเจตสิกก็เป็นศีลสังวรก็เป็นศีลความไม่ก้าวล่วงก็เป็นศีลดังนี้ เพราะฉะนั้นคำถามแรกที่ถามว่าอะไรคือศีล ตอบก็คือ เจตนานั่นแหละเป็นศีล สองเจตสิกนั่นแหละเป็นศีลสามสังวรเนี่ยเป็นศีล แล้วก็ความไม่ก้าวล่วงเป็นศีล ทีนี้จะอธิบายต่อไปว่าในบรรดาศีลเหล่านั้นเนี่ยนะ เอาพูดถึงเจตนาศีลว่าเจตนาของบุคคลผู้เวผู้งดเว้นอยู่จากทุจริตทั้งหลายมีปาณาติบาตเป็นต้นก็ดี ก็ดีนี่แสดงว่าในที่หนึ่ง ของบุคคลผู้ทำวัดปฏิบัติให้เต็มที่อยู่ก็ดี ชื่อว่าเจตนาศีลแสดงว่ามีสองประเด็นนะไอ้ก็ดีก็ดีเนี่ยก็ดีแสดงว่าหนึ่งประเด็นก็ดีหลังอ่ะแสดงว่ามีสองประเด็น อ่ะนะก็ดีก็คือและนะนะสมมติว่า เจตนาของผู้งดเว้นและเจตนาของผู้ตั้งใจปฏิบัติอย่างนี้ก็ได้นะ เพราะว่าบาลีเขาใช้คำว่าจะสับ เพราะฉะนั้นคำว่าเจตนาศีลได้แก่อะไรก่อนเจตนานี้แบ่งออกเป็นสองอย่างนะที่เรียกว่าเจตนาศีลเนี่ย เจตนาของบุคคลผู้เว้นจากทุจริตทั้งหลายมีปาณาติบาตเป็นต้น อันนี้คือลักษณะของเจตนาศีลอย่างที่หนึ่ง เจตนาของบุคคลผู้งดเว้นอยู่คำว่างดเว้นอันนั้นเป็นชื่อของวีรติ เพราะเจตนาที่เกิดร่วมกับวีรติอ่ะนะเจตนาอันนั้นแหละเป็นเจตนาศีล แล้วก็เจตนาอีกอย่างหนึ่งก็คือเจตนาที่ เจตนาของบุคคลผู้ ทำวัดปฏิบัติเนี่ยนะก็คือคนที่ประมวลวัดปฏิบัติ ตรงนี้เนี่ยท่านอธิบายว่า อาจารยวัตรอุปชายวัตรเป็นต้นนั่นเองฮะอุปชายวัตรวัตตักขันธกะนะตามถ้าเป็นพระวินัยถ้าเป็นฆราวาสก็ต้องเป็น พ่อแม่นะการประพฤติวัดเลี้ยงดูพ่อแม่เป็นต้นเนี่ยนะ พันเจตนา สองลักษณะนี้แหละชื่อว่าเจตนาศีล ความงดเว้นได้ของบุคคลผู้งดเว้นอยู่จากทุจริตทั้งหลายมีปาณาติบาตเป็นต้นชื่อว่า เจตสิกศีล ก็คือความงดเว้นนั้นก็คือวิรัตเป็นประธานใช่ไหมก็บอกว่าเจตนาเป็นศีลเนี่ยยกเจตนาเป็นประธานถ้าเจตสิกศีลเฉพาะความหมายตรงนี้ก็คือเอาวิรัตเป็นประมาณเป็นประธานเอาวีรตีเป็นประธานอ่ะ ก็บอกเอ๊ะทำไมทำให้ยากนะภาษาริบุตรนะอย่าเป็นนึกตำหนิท่านนะลำบากนะบาปเนี่ย เพราะคำว่าเจตสิกศีลได้แก่วีรตีนะวีรตีมีสามอย่างนะคือสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะและสัมมาอาชีวะเนี่ยนะวีรตีสามอย่างนั้นเรียกว่าเจตสิกศีล อันนี้นัยยะที่หนึ่งนะสรุปแล้วทั้งเจตนาศีลเจตสิกศีลนัยยะที่หนึ่ง ยังมีเจตนาศีลเจตสิกศีลในที่สองอีกเห็นไหมคำว่าอีกในหนึ่ง เจตนาในกรรมบทเจ็ดของบุคคลผู้ละอยู่ซึ่ง ทุจริตทั้งหลายมีปาณาติบาตเป็นต้นชื่อว่าเจตนาศีล ก็บอกว่าเอาเจตนาที่ ไม่ประพฤติล่วงอะนะ แม้วัตถุที่ประจวบกันเข้าด้วยตั้งใจว่าจำเดิมแต่นี้ไปเราจักไม่กระทำ เพราะฉะนั้นคำว่าเจตนาในกรรมบทเจ็ดของบุคคลผู้ละอยู่ซึ่งทุจริตทั้งหลายมีปาณาติบาตเป็นต้นชื่อว่าเจตนาศีลเจตนาอันนี้เป็นเจตนาที่ สมาทานนั่นเอง เจตนาที่ทำให้เกิดการสมาทานอ่ะนะ แล้วก็ไม่ล่วงละเมิด ต่อไปนะธรรมะคืออนาภิชาอัพยาปาทะและสัมมาทิฏฐิ ที่ตรัสไว้โดยนัยยะว่า ภิกษุละอภิชามีใจปราศจากอภิชาอยู่ดังนี้เป็นต้นชื่อว่าเจตสิกศีล ข้อความที่น่าสนใจจาก ฎีกานะ คำว่าเจตนาศีลเป็นต้นเป็นคำไขบท แห่งพระสูตรตามที่นำมาแล้ว ท่านกล่าวถึงเจตนาที่เป็นประธานสัมปยุตด้วยวิรัตด้วยคำว่าเจตนาของบุคคลผู้เว้น ด้วยคำว่าเจตนาของบุคคลผู้บำเพ็ญคือการประมวลวัดปฏิบัติมานะเจตนาศีลมีสองลักษณะใช่ไหมข้อแรกก่อน คือเจตนาของบุคคลผู้ เว้น กับเจตนาของบุคคลผู้ตั้งใจปฏิบัติ แล้วก็คำว่าความงดเว้นเนี่ยนะวีรตีศีลเนี่ยคือความงดเว้นของบุคคลผู้งดเว้นเนี่ยท่านกล่าวถือเอา ความที่วิรัตเป็นประธาน ท่านอธิบายว่าก็ในอธิการนี้ท่านกล่าวเจตนาศีลโดยความหมายข้อนี้ว่า เมื่อใดเจตนาที่วิเศษกว่าความงดเว้น จากปาณาติบาตคือการงดเว้นจากปาณาติบาตเนี่ยงดเว้นด้วยอำนาจเจตนาเป็นประธานก็ได้ งดเว้นด้วยอำนาจวีรตีเป็นประธานก็ได้ เป็นต้นเนี่ยนะ แต่ตรงนี้ยกเอา เจตนาเป็นประธานในการงดเว้นจากปาณาติบาต เป็นต้นนั้นอันเป็นปฏิปักษ์ต่อปาณาติบาตเป็นต้นโดยพระบาลีว่าการที่ยกเจตนาขึ้นมาบอกว่าเจตนาเป็นศีลเนี่ยนะเจตนาที่งดเว้นจากปาณาติบาตซึ่งมีวีรตีเกิดร่วมด้วยเจตนาอันนี้เรียกว่าเป็นศีลเนี่ยไม่ใช่ท่านพูดเอาเองแต่มีข้อความในอภิธรรมกถาวัตถุกล่าวว่า ดูกราภิกษุทั้งหลาย กายสัญเจตนาสามอย่างกายกรรมฝ่ายกุศลดังนี้เป็นต้นนะนะก็คือกายสัญเจตนาสามอย่างกายกรรมฝ่ายกุศล ดังนี้เป็นต้นที่เป็นไปแล้วเช่นนั้นย่อมให้สำเร็จ เป็นความงดเว้นเฉพาะปาณาติบาตเป็นต้นโดยความเป็นประธานคือเจตนาเนี่ยนะเป็นประธานของวีรตีเป็นประธานของเจตสิกอื่นๆด้วย เมื่อนั้นวิรัตและอนาภิชาเป็นต้นวีรตีก็เกิดนะ อนาภิชาคืออโลภะอโทสะก็เกิด นะที่สัมปยุตด้วยเจตนานั้นก็จัดเข้าในฝ่ายของเจตนาสรุปว่าเจตนานั้นเป็นประธานเป็นหลักเป็นใหญ่ ที่เหลือเนี่ยสัมปยุตจัดเข้าประเภทเจตนาหมดหรือเป็นอโพหาริก ไม่ต้องพูดถึงเลยว่างั้นอโพหาริกมีก็เหมือนไม่มี ยกเจตนาเป็นหลัก ต่อไปว่าท่านกล่าวเจตสิกศีลความหมายข้อนี้ว่าแต่เมื่อใดวิรัตกับอนาภิชาเป็นต้นอันวิเศษกว่าเจตนา วีรตีกับอนาภิชาเป็นต้นเนี่ยนะเจ๋งกว่าเจตนาซึ่งเป็นไปอยู่โดยอาการที่งดเว้นจากปาณาติบาตเป็นต้นนั้น ของบุคคลผู้ถึงความรังเกียจจากปาณาติบาตเป็นต้น ย่อมให้สำเร็จกิจโดยความเป็นประธานในข้อนั้นๆนะก็คือเอาวีรตีเป็นประธานเอาอนาภิชาอัพยาปาทะสัมมาทิฏฐิเป็นประธาน เมื่อนั้นเจตนาที่สัมปยุตด้วยวิรัต และอนาภิชาเป็นต้นนั้นจัดเข้าในฝ่ายของวิรัตเป็นต้นอ้าวถ้าหากว่าเอาวิรตีเป็นประธานใช่ไหมเจตนาเลย สงเคราะห์เข้าในฝ่ายวิรัตไป หรือเป็นอโพหาริกไม่ต้องพูดถึงคำว่าอโพหาริกเนี่ยมีก็เหมือนไม่มีนะเป็นคำพูดที่พูดว่ามีเหมือนไม่มี ยกตัวอย่างเช่นน้ำอ้อยงบอ่ะมีน้ำอ้อยงบอ่ะ เขาเรียกว่าน้ำอ้อยงบอ่ะถามว่ามีแป้งผสมไหม มีนะไอ้แป้งที่อยู่ในน้ำอ้อยงบเขาไปเรียกว่าเป็นอโพหาริกว่างั้นคือมีมันก็เหมือนไม่มีนั่นแหละไม่มีใครเรียกว่าแป้งแล้วไปซื้อน้ำอ้อยงบเพราะผสมแป้งมาหน่อยอย่างเงี้ยมีใครเรียกนะเพราะในนั้นอ่ะมีมีแป้งผสมอยู่นะมันจึงจะจับเป็นก้อนอ่ะแต่ก็ไม่เรียกว่ามีแป้งอยู่ในนั้นใช่ไหมอันนี้อโพหาริกก็ลักษณะนั้นแหละ บัดนี้เพื่อจะแสดงจำแนกเจตนาศีลและเจตสิกศีลโดยเกี่ยวกับกุศลกรรมบทสิบตามนัยยะที่มาในพระสูตรจึงกล่าวคำมีอธิว่าอปิจะอีกอย่างหนึ่งต่อไป คำว่าของบุคคลผู้ละความว่าของบุคคลผู้ละอยู่โดยไม่ประพฤติล่วง แม้วัตถุที่ประจวบเข้าด้วยตั้งใจว่า จำเดิมแต่นี้ไปเราจักไม่กระทำดังนี้ด้วยอำนาจการสมาทาน เมื่อกี้ไงที่กล่าวว่าของบุคคลผู้ละอยู่ซึ่งทุจริตทั้งหลายเนี่ยนะมีปาณาติบาตเป็นต้นเนี่ยคำว่าละตรงนั้นเนี่ยละด้วยอำนาจการสมาทาน เพราะว่าศีลเนี่ยจะเกิดขึ้นได้ก็อาศัยการ สมาทานกับการงดเว้นนะ เคยได้ยินนะหนึ่งสมาทานวิรัตสอง สัมปัตตวิรัตสาม สมุจเฉทวิรัตหรือ เสตุคาตะอันว่างั้น ตัดสะพานเสียว่างั้น <laughs> วิรัตด้วยการตัดสะพานชักสะพานออกว่างั้นก็บอกว่า ในวิรัตสามนั้น สมาทานวิรัตก็คือวิรัตของบุคคลผู้สมาทานเนี่ยนะเช่นตื่นเช้ามาเออสมาทาน อุโบสถอย่างเงี้ย การสมาทานนั้นเรียกว่าสมาทานวิรัต แล้วก็หรือคนที่ไม่ได้สมาทานไปประจวบกับอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วก็ไม่ล่วงละเมิดอันนั้นเรียกว่าสัมปตาวิรัต แล้วก็วีรตีที่เกิดร่วมกับอริยมรรคเรียกว่าเสตุคาตวิรัตหรือสมุจเฉทวิรัตเหมือนกัน